โซดาเอาไปหยังเอามากินกับโคกซะเนาะ
ติดตามบ้านข่อย
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกับเราอยู่กับบามีกับชาวอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
กุญแจรถข่อย เอากุญแจรถข่อยเอา กุญแจรถเดี๋ยว
เต็มเต็มเป็นกิโลเด้อพี่น้องเด้อเห็นอยู่ถาดนี่บ่แม่นบ่แม่นน้อยๆให้ว่านั่นเถาะ ท่ามกลางสวนผักเนาะครับเนาะอภินันทนาการจาก คนงามที่สุดแล้วในย่านนี้พี่น้องเย็นนี่หันหน้ามาแวบเบิ่งเป็นจังไดพี่น้องงามบ่ import มาจากกรุงเทพกรุงไทยวังได้หั่น
ใหม่ๆสดๆอ่ะพี่น้อง
น้องหยังครับนี่
ป่าจ้า
น้องฟ้าเนาะครับเนาะ อันนี้น้องอ้ำเนาะครับเนาะครับผมดีครับอันนั้นบ้าวเกาหลีเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม
คือเก่ามาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้โอ้ยได้เมนูพุ่นน่ะ
เออมาอีกแล้วพี่น้อง อืม
น้องก็ซื้อเนื้อให้โอ
ครับผม้
ยเนื้อใหม่ๆเลย
เนี่ยเนาะครับเนาะ
พร้อมผัก
ใหม่ๆ
ผักอีหยังนะเขาเอิ้นนี่ผัก
เขาเอิ้นว่าใบบีปลาคอคันบ่แม่นกับใบบ้ามีเบี้ยผู้เดียวโลดเพราะว่าเด็ดหมูมั่วอาศัยภูมิปัญญา
บีปลาคอ พุ่นน่ะพี่น้องผักกระโดนน้ำ
กระโดนน้ำเด้อนี่
อันนี้ใบบักกอกโอ้
ใบบักกวาพยายามหาผักริมหมูรั่ว
ยบัก คักเลยพุ่นน่ะพี่น้อง
บ้าวเกาหลีเฮ็ดเด้อแจวอันนี้เดี๋ยวบ้ามีไปต้มให้
โอ้ย
ครับ
พี่น้องพุ่นน่ะ
ขี้งัวคักๆนี่ล่ะพี่น้องผมจะไปหาอ่างพี่น้องผม
พี่โอ้ยบักสุดยอดเลยครับมื้อนี้มาเมนูลุยนำด้วยกัน
เอา อันนี้จะเป็นอีหยังมันบ่ฮู้
อืมผักหลายครับมื้อนี้
ซีนเต็มๆพี่น้องผมเลียดมี
ผักหลายผักหลายผักหลาย
ย่างไปครับ
เพียมีเดี๋ยวบ้ามีต้มเพียก่อนเด้อ
เอาจัดตัวบักพริกเขาก็มีแล้วอันแก้วนี่คือนี่บ่คือดอักแก้วตัวนี้
ครับผม พริกข้าวคั่วอ นนี้เด้อซอยอันนี้ใส่บ้าวเกาหลีซอยผักรวมใส่ให้แน่
โอเคโอเค
บ่สิรวมนี่ละ
โอ้ใส่เลยนี่มั้
แม่น
ได้เลย
ใส่นี่แต่ว่าเฮาสิ ไปเฮ็ดก็คือต้มเพียเนาะ ต้มเพียซะก่อนพี่น้องผม
นี่อยู่ในช่องนี่เลย
เอา น้องๆโอ้ยจัดให้ผู้ดีครับพี่น้องผมอ่ะย่องจากใจจริงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าได้กินสิ้นได้กินสิ้นได้กินเหล้านำบ่แม่นว่าเฮาสิย่องเด้ผู้ดีอีหลีเฮาก็จังกล้าย่องเนาะบ้าวเกาหลีเนาะ
นี่โจกับโจนี่ อ้าวแม่นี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 ่โอ้ย ขาว ขาวจนพูนอยู่ยังมาโอ
ครับผม้ปานเข้าปอกพี่น้องผม
ยลูกหลานเนาะเออ
สิกล้ากินจุสิ้นบ่ล่ะว่าคันบ่มักจุคือบ่ซื้อน่ะนะเพิ่นว่า
จังว่าน่ะสิกินเป็นบ่ละบาดนี่
เพิ่นมักจุ
เป็น
คน
คือกัน
จ้าเป็น
แบบนี้
นั่นเดี๋ยวได้การพี่น้องผม
มาเดี๋ยวจังน้อยพาลุย
เดี๋ยวได้การ
มา
ครับผมอ่ะสวัสดีครับพี่น้องผมมาลุยมาแซ่บมานัวนำกันแล้วครับพี่น้อง
อะเดี๋ยวเฮ็ดแจ่วดีๆ เดี๋ยวสิซอยผักใส่แก้วเด้อนะเฮ็ดเอาจะไปต้ม
นะเอา ไปบ้ามีขออนุญาตไป
โอเคพี่ไปไปไป
เอาสิ่งนี้ไปก่อนพี่น้อง
จัดเลยจัดเลย
ไปลุยกัน ไปยังไงนี่พ้นผู้นี้ คนผู้นี้ยังเป็นคนผู้เก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ บ้าวกบ โกเมียด ครับผม ไปพี่น้องผม
มาลุย
เหลียวไปใส่ก็มีแตะขวดเรามันเราจะสิหลีกล้องแนวใดเว้ย เดี๋ยวว่ามีต้มจวดจวดแป๊บเดียวพี่น้องผมอันนี้มันอีหยังของคุณยายล่ะนี่ โอ้ยอ้อมบักหอยพี่น้องเอ้ยบักหอยจูบ บักหอยจูบพี่น้องผม จวดจวด
นั่นกันสัก
อ้าวพี่น้องผม จวดจวดใส่หลายๆเด้อกับขัวบ่ได้เด้ไอ้บ้าวเกาหลีหลายๆโหลดอย่าไปยานเบิด บ่มีซื้อใหม่
แมนถูกต้อง
ครับผม
มา คนจักหน่อยโอ้ตัวนี้ขาดบ่ได้เด้อครับนี่เด้อ
ใส่หลายๆ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
จุซีนนี่คันแจ่วบ่แซ่บเขาบ่กินเด้
แซ่บหลายโอ้เอาละ
ครับผม บักพริกใส่ลงไปบักพริกนี่
ตัวนี้ขาดบ่ได้ ใส่แล้วใส่แล้ว
ฮะ
พริกใส่อีกบ่
ใส่ใส่
ใส่อีกแม่นบ่
อย่าไปนี่ครับ
โอ้
ผมแปะตายโลด
ยบักคักๆเลยมื้อนี้ ตีนใหม่ๆอิหยังก็เพลงเขาร้องว่าจั่งใดก็ กับตัวนี้ขาดบ่ได้ครับ
ครับผมน้องพรเฮาเนาะครับเนาะ น้องพรบ่เข้าก็บ่เป็นหยังพี่น้องผมมัก
ห้วย น้องพรจั่งใดมันพี่พรบ่โอ้น้องพรแม่แม่น้องพรน้องพรอ่ะใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไป
ความมักส่วนตัวน้องพรนี่บ่เป็นหยังใส่ลงไป น้องพรบ่เข้าเฮาบ่เครียด
อืม
น้องตุ้ยน้องพรบ่เข้าเฮาบ่เครียด
เขาจะว่า
คะ
ได้ได้จักคนพอพูด
เขาจะว่าขมตายบ่เอาเรื่องว่าซั่น
สามมัน
ใส่ไปนี่
แฝดนั่นหุ่นเดียวกันกับมอด
บ่บ่นี่ใส่เลย
แม่น
อืมนี่ล่ะเป็นเท่าล่ะ
แม่นจ้ะ
พอ
โอ้ยบักอย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย
คน
เขาเรียนกับเที่ยวหา
คนให้มันเข้าๆกันครับคนให้มันเข้าๆกัน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจักหน่อยผักมันจังตามไปเนาะ
นี่ก็มอดเขาบันไผบ่ย่านผู้ใดขา
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ โอ้ คัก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 กันแล้วมื้อนี้
ก็บัก ปีดบักใดนี่ก็บักกันเป่ามื้อนี้บ่ถือกันเนาะคนหมู่กันกันเด้อบ่
อ่ะซิมเบิ่งครับเด้อว่าขมมันได้เรื่องบ่
กันเนี่ย มอดก็ไปขุดนอนหุ่นอีตีกูเลี้ยยามบุญยามหยังก็ไปนอนเล่นอยู่พุ่น
ครับผม บ่ขมแม่นบ่
บ่ปานใดครับอ่ะขอใส่อีกเด้ออนุญาตใส่อีก
ใส่ลงมาใส่ลงมา
คุ้มบักตามบ่
อื
อยู่พอพัน
ม
ใส่ลงมาใส่ลงมา
แม่นแม่นจ้ะ
ม่อนหุ่นเขา
ใส่ลงมาใส่ลงมา
ผมตายบ่เอาเรื่องว่าซั่นพี่น้องว่า
อืม
โอ้บักอย่างคักเลย
จัดลงไปพี่น้อง
เอาบาดนี้ตามด้วยผักบาดนี้บ่าวมีจัดการเลยบาดนี้
เบ้อ
ผักก็ซอยให้แล้วใบบักกูด
กินแล้วยังจะมีกำลังอัน
ห่วยมันคือได้การแท้ล่ะ
นี่
ฮ้วย
นี่
ก็สิคักอยู่นั่นแหล้ว
เออเขามี
โอ้ยพู้นน่ะ
มาเอามาใส่บ้าวเกาหลี เทลงมา
ผักก็หลายครับมื้อนี้
ครับซอยบาทนี่ มันบ่มีอีหยังหลายนั่นนะเฮ็ดจุนี่ว่าแตาแก้วดี ทุกอย่างมันสิดีตามมาเองพี่น้องผม
โอ้ยคัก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 
มา ซอยเบิ่งก่อน
มา ห้วยน้ำแข็งเฮาเฮ็ดได้คือบ่เอาน้ำกระติก มาใส่ไหมได้เป็นหยัง ฮะคือบ่เอากระติกมาใส่อันนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเด้อ
เรียบร้อยพี่น้องผม
กระติกอยู่
การันตีว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง
บ่ไปนะบ่เอา
การันตีว่าแซ่บแน่นอนซีนงามๆพี่น้องผม
มันมีน้ำแม่อยู่หั่นแหม มันสิใส่จังใดเอาจังใด
ซีนงามๆเนาะพี่น้องเนาะ
อื
กับผักเฮา
มซีนใหม่ๆ
จัดไปพี่น้อง ว่าเกาหลีจักค่ำดู
ทำให้หลายวัน
ตอนใดก็ได้ลากมันออกมา
เนื้อติดมันนี่แล้ว
รับลากมันออกมาตอนเลียดเอาออกไป
บ่าวเกาหลีว่าโอ้ยเอาออกไปน่าเกลียดนี่นี่นี่ตีน
ครับ
ติดมันนี่แหมนี่ละ
บ่
อัน เอาบ่ใส่บ่ถัง
ใส่กินแล้วน้ำคำว่ายันละลาย
มันมีหนัง
โอ้มีน้ำอยู่มันละลาย
น้ำมันหลายโพดบ่
เอาตุ้ยบ่ได้ซื้อไปใส่บ่นี่
บ่
เครื่องซื้อมานี่บ่บ่อันน้ำแข็งนะ
โอ้ยขออนุญาตบาดความครับจักคำเด้อ
ซื้อมากินดี
จักเขาจะเอาไปไว้อิหยัง มาลุย
อืม
บาดแจ่วเข้มข้นดี
อืม
มาลุย
โอ้เมาเนาะ
อืม
แล้วรู้สึกเลยเลย เอายังไงยังไงเอา เออเดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวตัด
เป็นจังได
อ
สภาพื
ม
ดีๆกัน
ใบมะกอกครับพี่น้อง
โอ้กูตัดลง น้องบดนี่เลย
อันนี้ก็โดนน้ำเอาซ้อยบาทซ้อยใส่จานใส่เขียงไว้ให้น้องนุ่งเขากินน้ำเพราะว่าคิดเบิ่งว่าน้องเขาน่าสิกินได้
ผักกระโดน อืม
สรุปว่ากินเป็นเนาะน้องเนาะ
บ่จุบ่
เป็นค่ะ
เป็นลุยคันว่าจังซั่น
เอาคนสวย คนสวยไปนี่กินเป็นหรือเปล่า
คนผู้ดีๆกินซีนพี่น้องผม
โอ้ยกินครับนี่ละแห้งครับ
จุความสุดยอดพี่น้องเอ้ย
อ้าวหอยมันแม่นอยู่บ่
เอาพี่น้องผมจวดๆน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะซอยบางๆใหญ่ๆบ้าวเกาหลีบ้าวมีอดใจบ่ได้บ้าวมีก็อาจสิเอาก่อน
ห่วยเอาจังได๋นะ
ถ้าคนข้าเมาโหดไปเลย
ให้แต่น้
แม่บ่บ่ว่าว่ามันว่ามันบ่
แม่นหรอบ่แม่นหรอบ่บ่หัวผักนะบ่
บ่หัวบ่เฮดอก
ไม่ถึงก็ไปอย่างนี้
ใส่พะลุงมัน
กินเลยพี่น้องผม
ซอย
บ่กินบ่ได้พี่น้องมา
ซอยใส่ให้มัน
หึ
ซอยใส่ให้มันลวกนะ มันกินลวกเด้เออมันกินลวกเด้มันบ่ได้กินดิบ
โอ้สิลวกบ่สิลวกบ่ บ่บ่โอ้เอาเอาเอา เขาก็ซอยนี่ดิ
บ่แล้วอันของพ่อบุญมีจ้ะ ของพ่อมีพ่อที่ท่วมนี่ครบมาเอาให้ก็เลยตัดผมแน่ซั่น
มา ขอ
เป็นจังไดพี่น้อง
ตับ
เอาอ่ำมา
ขอพันตับจักคำได้เป็นหยัง
การกินจังซี่มันบ่อาศัยอีหยังหลายปานใดเด้มันกินเอาโลด
อืมแม่น มาขอพันตับจักคำไว้เด้อ โอ้ย จะว่าบ่าวเกาหลี
เอา
โหดเด้อก็บ่ค่อยอยากกินปานใดดอกตับว่าแต่ว่าก็อยากลองเบิ่งแต่ถ้ามันแซ่บ
เอาอยู่เว้ย
มา
บ่เอา
ลุย
ฮะ ก็เจออยู่แต่ว่าว่ามีแม่
ขออนุญาตด้วยครับเป็นหยังบ่ามีจังบ่ใส่ขาตั้งกล้องให้เข้าใจครับคันกินข้าวอยู่นี่ จังไดมันคันไปตั้งกล้องปึ๊บบักสองเศร้าออกแท้พี่น้อง <laughs> อยู่นี่คือเครื่องดื่มขาดบ่ได้นะนะเอาเว้าตรงๆพยายามแพนกล้องให้หนีขวดเหล้าพี่น้องผมเอาเว้าตรงๆเด้อ เพิ่นสิบ่เข้าใจคือบ่ตั้งกล้องจักศาสตร์เนี่ยบ่มีบ่ขาตั้งกล้องมีไปหาหนูก็ตั้งอยู่พี่น้องผมเอื้อยหยังก่อนคือเพิ่นแนะนำมาให้เข้าใจเด้อครับเด้ออีหยังเขาเอิ้นอีหยังนี่
ครับเขาเจ้ามีแต่อันอิหยังก่อน
ตับพัน
สามสิบกี่พันตับเฮาบ่
แม่น
พันตับมาแม่น
สน
คันแท้หน้าพันตับครับ
คันแท้หน้าพันตับ
ใส่เลยลุยนี่ใบบักกอกโอ้ย
เขาซาซาเด้อน้องอ้ำ อ้ากวงกวง
มาลุย
อย่าฝะอย่าอ่าแล้วตอนยำ
เป็นจังไดพี่น้อง
มา
ตอนยำมันแหลกๆแล้วอย่าอ่าน
บ่แซ่บดอก
ตอนเอาเข่าในไข่แต่ว่าคันตอนยำผสมมันเข่าผสมผักแล้ว
แก้วผมบ่
เคยกินใบอันนี้บ่ เดี๋ยวบอกให้เอาใบอันนั้นมานั่นใบดอกพุดซ้อน
นี่แม่นี่แม่
ใบเอียง
กินแล้วเบี้ยตายพร้อม
ใบเอียงหยัง
ไม่เดี๋ยวบอกไปทั่วเนาะ
บีปลาคอพี่น้องผมกินได้กินได้นี่ละบีปลาคอ
โอ้นี่บ่บีปลาคอนี่ตัวนั้น
เอามันกินได้สั่น
เอาจัดไปกินได้กินได้บ้ามีเด็ดมากับมือขันตายบ้ามีรับผิดชอบเอง
ได้ตัวเนาะ กูว่ากูว่าจักว่าใบมันเป็นแนวใดบีปลาคอนี่แต่
ครับขันตายบ้ามีรับผิดชอบเองกินได้
โอ้มีฮอดดอกบ่เดี๋ยวนี้
ความก็มีบ่
โอ้ย
เขาเอิ้นบีปลาคอ
บีปลาคอ
อืมเกิดไม่ใหญ่รุ่นบ่หู ขนาดเกิดก้อนใหญ่หลังก็เกิดก้อนใหญ่ก้อนก็ยังบ่หูอยู่พี่น้องผม
จักแล้ว
บ่จักเดียว
บีประคอก็เห็นแตามัน
กินเราไปลวกให้น้องสาวคนงามเด้อเพิ่นบ่กินดิบ
เอาแม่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 ไปลวกเลย
มันก็แซ่บดีตัว
สดเลย
ลวกให้พ่อแม่
เดียวมันสดเลยครับ
สดเลยครับ
อ่าลวกเลยลวกเลยเอาไป
สดเลยพี่น้อง
ลวกแล้วมันสิขมที่นี่พี่เคี่ยวของมันบ่แซ่บ
ไปลวกเลยไปลวกเลย
อันนี้มันสิออกขมหวานๆแต่พอเพิ่นเดินบีปลาคอ
น้องเข้ามาก็หิวเขาดิฮะ นี่หวานๆโอ้ย
รู้ครับ
นำเลยนำเลยลุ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 ย
ก็สิคุ้มน้องเขากินดิบจังไดซอยอ้ำอ้ำดาไอเปิดแจ๊ดขึ้นมาอ้ำ
แต่ว่าคุ้มดอกเขา
เอาโกมิดจัดจักดอก
เอ้ยเฟียไม่เก๊เลย
จัดไปพี่น้องผม
บีปลาคอพี่น้องผมก็บ่เคยลองดอกแต่ว่าผมใหญ่เกิด
อืม ใส่เบิ่งใกล้ๆ
ความที่อันนี้แล้วอันนี้มันขมหวานๆออกขมหวานๆ
อืมเอาจัดไป จุซีนเป็นจังไดแซ่บบ่จุซีนบ้านเฮานี่
โอ้แซ่บครับก็คือคือเก่าแซ่บคือเก่า
เหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะ
ครับแซ่บแต่พัดใด
พี่น้องผม
กินแต่น้อยจนเท่านี้พุ่นละ
ก็ขออภัยนะครับที่บอกให้ตั้งกล้องมันตั้งบ่ได้อีหลีพี่น้องผมเอื้อยเอื้อยยิ่งผู้ที่แนะนำมาเด้อครับเด้อมีขาตั้งกล้องแต่ว่าคันตั้งกล้องปุ๊บขวดเรามันสิออกนั่นไหม
บ่มีดอกบ่มีดอกเราใส่นี่
ขวดเรามันออกแล้วมันสิลำบากช่องนะนะมันมันต้องเหนียวเนียนไว้ก่อนเนาะครับ
เลือกมาตอนนี้ไงล่ะ เออเลือกเอาเลือกเอาจัดการเลย
มักตอนใด ซอยเอาพี่น้อง
มักตอนเด้อ
บ่เห็นหูครับสิซอย
เอาซอยมีดเจ้าผู้เจ้าถนัด
บ่ได้กินพี่น้อง
ไปบ่ของปานใดวะ
จัดไป
ใส่เลยใส่เลยนำมาโหลดพุ่นน่ะพักหลายๆพุ่นน่ะ
อยากกินตอนใดซอยเอาเลย
ได้บักฟางเลยต้ม
อยู่ไปก่อนขึ้นซ่าซ่าปานนั้นหรอว่าพระเอกของช่อง
บ่เลี้ยว
ครับผม
เอาดอกนั่งก็เพิ่น
เป็นจังไดครับนุ่มบอย
จับจับ
แซ่บเนาะครับเนาะ
ลองมือ
นุ่มบอยแซ่บ เอา เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
คำนึง
ครับผม
ก็โดนน้ำ
สุดยอดพี่น้องเอามาอีหลามา หลีกทางให้น้องเขานั่งน้ำแน่นั่นนั่นตั้ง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 โอ้ยเอาตั้งมาบ้าวเกาหลี เอาอีหลานั่ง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 คนงามประจำหมู่บ้าน
จับบ่สุด
ให้เกียรติมากเนาะพี่น้องเนาะให้เกียรติมากินมาอยากน้ำเฮาทางพุ่นมีบ่ขวดเราบ่มี
โอ้ยหลานั่งพุ่นนะ
จูดิพี่น้องนี่พุ่น
ต้องอายกินก่อน
เบื่อ
ลอง
จู ครับ เป็นจังไดครับเจียวเฮาใส่ได้บ่ แซ่บโอ้ยขอบคุณครับเขาไปเบิ่งเจ้าของนี่เด้อครับเด้อ ฝากให้ติดให้ตามกันแล้วพี่น้องผมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย
ไม่คลิปก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับทะเลเลย
เป็นหมื่น
ได้เหรอเตี้ยนัว
เป็นหมื่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมื่น
สู้แค่ตี สู้แค่ตี
เออ
มองกันว่าไรเหรอ
ลุกตะมือมาต้านอุดรกับบุญมีไปไทยเนาะไป
คือผักนี่อลังการครับ
พ่อหมู่ผัก
คือ
หน้ามันซื้อเลยอะไร
บ่ใครบ้ามีหาผักบ่ต้องห่วงดอกความหูหอบโตเนาะพี่น้องเนาะผักอ้อมบ้านจัดมาให้พี่น้องผม
ญาติมันบึ้มนะที่
เอาซอยต่อโก
ว่า
ขออนุญาตบาดคำขอจากตอนนี้เด้อนี่เด้อ ขอจากตอนนี้ครับขอจากตอนนี้ครับติดมันย่างดีพี่น้องผม
เบิ่งก่อนไม่บ่ทันพร้อมเนาะเฮ็ดจังได๋ ก็ลองเบิ่งก่อน
เอาพี่น้อง
บ่มันว่านัดยังบ่นัดกัน ก็บ่ว่ากันจังได๋ล่ะก็ว่าแต่แค่ว่าเออติดต่อกับแฟนผม
ผู้ใดว่าเบียร์บ้านมีว่าบ่เบียร์กินให้เบิ่งพร้อมบีปลาคอ
เบียร์ดอก
อืม
มันหวาน
อืมให้บีปลาคอเบียร์กับเพี้ยนคนละคน มันสิออกหวานใส่ขวหนูแซ่บ
มีปลาคอนี่มันสิออกขมอยู่แต่ขมออกหวานๆคือบีงูสิง
มาน้องเก๋มาจุ
เย็นบ่
สามร้อย
อันนี้เอาไปเอาไปลวกซะดิ
เฮ้ยก็แล้วแต่
บ่ขาดเอา
สิจงไว้แม่นอยู่
ยำบ่ขาด
เด้อ ลวกก็มีตัวนี้ล่ะนี่
มานั่งกินมานั่งกินเพื่อน
อืม
ลวกก็มี
เอาลุย
โอ้มันออกไล่ซื้อดอก ลูกอยู่
เริ่มเริ่ม
ครับคือเก่าครับ
มันพอดีเลยมันตายบ่แล้วยีกระตืออีล่ะ
คือความร้อนหลายล่ะเพียงแต่สีมันเปลี่ยนไว้คือกัน
อือหือ
คันเขาบ่กินไว้ไว้
ไปมือใดบุมือนี้
อืมเป็นจังไดพี่น้อง
ประกาศอยู่ที่ได้ซื้ออยู่
ว่ามันกินได้คือบ่ได้คือผมเป็นแนวนี้วะ
เอี่ยง
ผักอันนั้น
ก็ได้ตัวน่ะบีปลา
คือใบพุดแถวบ้านนี่
มันบีบ่ว่าบ่ล่ะ
แม่นอยู่ตัวมันออกผมหวานๆอยู่นี่
แม่นอยู่เด้อก่อน
เพราะว่าผมมี
ตายก็ตายก่อนหมู่เด้อพี่น้อง
ตายดอก
ค่อยๆไปก่อนนะค่อยกินก่อนนะ
กูก็กินคือกัน
ตาย ตายตายน้ำกันบ่เป็นหยังเขาซาโดดกินบีปลาคอตาย
ตาย
เพื่อนเอาทั้งผู้สาวก่อนพี่น้องเพราะว่าหยังโดนๆเถื่อสิมีคนมาตั้งกรุงเทพมางามๆแนวนี้ซื้อซีเลี้ยงอีกต่างหากพี่น้องผมหาใส่ได้
หมู่มัน
อันผู้นี้คันว่าเกาหลีนี่คืออยู่แต่ว่าผู้นั้นบ่ปานใดนะ
ก็เลยซื้ออันนั่นมาซื้ออันเนื้อมา ซื้อเนื้อให้น้องสาวนี่ล่ะหลานนี่ล่ะ
ไปนี่
ก็เลยบ่เขาเลยคือ
จัดไปน้องบอยหันหน้ามา
ว่าเลี้ยวไอ้
พ่อเลี้ยวอายว่าซั่นพ่อจังได
ตัดผม บ่บ่มีเหล้าดอกบ่กินเหล้าดอกกินแต่น้ำโค้กมัน
อืม
กินแต่น้ำโค้ก
ซอยให้เบิดพี่น้องผมมีเท่าใดซอยเท่านั้นมีเท่าใดกินเท่านั้นทีมงาน
ไปนอนตะเวนเวนโวนคืน
ไผไข่กินกินไผไข่ดื่มดื่มพี่น้องผมมันห้ามกันบ่ได้บรรยากาศภายรอบเนาะพี่น้องเนาะ
ต่างขาดนี่ไม่เอาตลาดก็อีกหรอ
เฮ็ดให้มันแล้วมันผู้เมียนให้
เราขาวผิวอยู่เด้อมัน
บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิมีอุ่นหัวจักหน่อยแต่ว่าก็แซ่บเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจวดจวดน้ำกันเอาพี่น้องผมจวดจวดเว้าไปทั่วบ้าวตุ้ยนี่หืม
บ่ควายยังสิไปกินมินเลยเหรอยังไรอยู่
เต็มที่อยู่นี่เลยมาลอยซื้อกันให้เขาว่าลงเองเขาบ่กล้าลงมันสิไปจังได
อีหยังซอยตับบ่โก้นั่น
ก็เลยได้เนื้อ
โก้มีซอยตับเนาะครับเนาะโอ้เป็นจังไดพี่น้องผมบ้าวโกมาหยังเลย
เอาแล้วเอายังเอาไปก้อนนี่ไปเขาอยู่เอาแล้วจะมาเอายังมือนี้
อีหยังบ้าวกบ
ฮะ
อีหยังครับ
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งอุ้ยพี่น้องอืมไปใส่ยังไดเอาว้ายโอ้ยโอ้ยพี่น้องผม
ตัวดักบ่ทันออกจากตัวดัก
ให้กุ้งเด้อบัดให้กุ้งเด้อบัด
กุ้งไม่ไหม้เลยพี่น้องผมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ทีมงานนี่มีแนวกินอีกแล้วบ้าวกบไปเอามา
เอาเอาคู่มามันมันเด่นเอา
อืมก็ให้มันเต้นตัวกุ้งเต้น
เต้นก็เต้นออกจากหมอบ่ทันตัวเนาะ
นี่ว่าอย่างมาก็หยิบกินหยิบกินเอานั่นแหละอืม
เอาไว้ใส่ไว้ตั้งเมื่อคืนนี่เอาเอามายำให้หน่อย
อืมโอ้ยพี่น้องผม
หน่อยตัวนี้อันนี้เหมือนเสาไปเบิ่งเป็นตื้นพุ่นเนาะ
กุ้งพี่น้อง
เอาคือซ่าเท่าจังนี่
สุดยอดเนาะพี่น้อง
คือซ่าแท้สนอก
เราอ่ะ แต่มาหัน
บ่แล้ว
อ่ะพี่น้องผมโอ้หลักการเป็นเป็นสุ่มคือยังสุ่มนี่ตัวนี้
ครับวัฒนกันออก
ว่าบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องผมหาบ่ไปทั่วหลาย
แล้วแต่ ความปัญญาชาวบ้าน เอาลงที่ใดเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วขั้นยู่ก็เป็นเด้อขั้นจ้อง
กุ้งพี่น้องผม เอ้ยจัดการจัดการพี่น้อง
เพียงแต่หุ่มไป
กินหยิบกินยักหยิบเนี่ยตุ้ย ให้พี่น้องเบิ่งกันซ้ำกินนี่ กินแล้ว
โอ้ได้ขั้นยู่
โอ้ยเบิ่งกับว่าท่าน
ผู้ใดละผ้าเห็ดให้เขาเห็ดไทย
แม่น
จวดจวดพี่น้องเทลงไป อืมสุดยอดอีหลีพี่น้องผม
โอ้มันก็ขนาดใจเย็น
เอาไอ้โก้โก้กินปลาซิวดิบเนี่ยโก้
หืม
กินนี่ดีเหรอพ่อเบ็ด
โอ้ยจะค่ำจะค่ำจะค่ำหยิบมุมของปากรวด
ไม่คือบ่เคย กูคือบ่
ตัวตัวตัวไหนไงจัดเนี่ยมันมีแค่สามตัว
แล้วกินนี่ดี
เออค่อยๆเข้าปากเด้อ
บ่เอ้ยกินอยู่แต่ว่านี่คือกินสดๆกูบ่เคยคันบ่ก้อย
พี่น้องมันสิบ่เสีย เอานี่ละเทแรก
ตัดผมออก
ที่แรก
เทแรกพี่น้องผม
ตัดผมออกแสง
จัดไป ปลาดิบพี่น้อง ปลาดิบจากโกมิดจัดให้เพื่อพี่เพื่อน้องแล้วผมอ้ำลำพี่น้องผมขี่ปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดไปตัดมามันจะว่าออกแสงได้กินเรียบเลย
เป็นจังไดใส่ได้วะขึ้นว่า
ผมพอดีผมกลมพอดีครับแซ่บ
<laughs>
เที่แรกได้กินสดๆนี่ เพื่ออันนี้เพื่ออันเพื่อผู้เฮ็ด
คือไอ้บุญมีบอกกินยังจะมากินหนาวเนาะ
ขอไปหลายๆเนาะ
เอาห่วยเฮ็ดไปเนาะอยู่ในกลุ่มใดก็ไปตามนั่นตัว
เอามันต้องไปกินได้ต้องกินได้พี่น้องผมกินปลาดิบโชว์พี่น้องผมได้การ
เขา เขาเมืองตาเลี้ยวก็เลี้ยวตานำตัวมันว่า เขา
มึงเตอเลี้ยวเลี้ยวตาตามบ่
ครับผมเอาขอบคุณบ้าวครบหลายๆเลยครับเด้ออนุโมทนาสาธุกับกุ้ง
แม่น ควันวัวควันกว่าเด้
กับกุ้งหลายๆมาให้พี่น้อง
ไม่เบิดเลย
ก้อยเบิดเลยตัวผู้ใดสิก้อยก็ก้อยไปไป
บ่ได้เอาเบิดนี่นะเบิดเรานะ
โอ้
อือพี่น้อง
พี่น้องกุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น
สุดยอดพี่น้องผม
ของที่ของที่เอาอัน
ใส่เลยเลย
ไปเอาน้ำมาใส่ไปเอาน้ำ
เริ่มจูไปเรื่อยบัดเจอกุ้งจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเทออก
ตายมันตายอ่ะ
ไปบ่อย มุมมุม
เอาไปน้ำมาใส่ไปน้ำ
บ่มุมเดียว
มันตายบ่เขาใส่น้ำ
แม่น
เทอันนี้ออกสักก่อนเดี๋ยวจังแบ่งอีกแบบปันเดี๋ยวทำใดก็จังแบ่งเออเอา
โอ้ พี่น้อง
อ่ะพี่น้องผมจุ
สักก่อนจะเฝ้าเด้
ไล่กัน
จุ
อจะเฝ้า
แล้วก็ได้
จุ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 พี่น้องผมจัดไปพี่น้องผมแซ่บบ่น้อง
จะเฝ้า
นั่น เป็นจังไดล่ะพี่น้องบ้า
คอยป้อนแห้งแห้ง
จังสี่ก็แห้งคักมันว่า
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวพี่น้องผมทีมงานเฮา เอาสิลำลาพระจากพี่น้องไปเนาะพี่น้องเนาะ จุแซ่บๆใส่วิธีสดเอาซะพี่น้องผม สิสด
เอาอีน้องเอาไม่เงี้ยเอาให้น้อง
เอาหลายปานใดก็ได้ดอกมันมีตีนพร้อมอยู่เพียงแต่ว่า
ไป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 ก็มีอยู่
มันพี่น้องข้างไกลทางไกลในไปทางไปในจังหวัดต่างจังหวัดพี่น้องเนาะมาอยากมากินมาแสบมานัวนำกันพี่น้องผมแสบๆพี่น้องผม
แต่รถไม่อยู่เบ็ด
ว่าแล้วเฮีย ใส่ตับพี่น้องเอาเฮียอีกว่าเป็นเนี่ย
ไปหากุ้งตัวมาเรียกกับตัดผมมัน
ตักดามยังตั้ง
ไม่ไม่ไม่เอาส่งได้ดิ
อืม
ตัดเนี่ย ฮะ
ต้องสัก
อืมเอาเลย มา
โอ้ดีดีดีเอาละไม่ไรดอก
รถเครื่องดีๆนี่เอง
เอาพี่น้องผมอำลาพระจากพี่น้องไปครับน้องอ่ำคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
เรียนโทรไป
ฟิวชั่นเลยครับ
ครับผม
เอาคือไปยืนอยู่ตรงสันหลัง
ตับเติบมุนเอาใส่ลงไปนั่นเจ้าจงไว้
ใส่ตับบ่มี
พุ่นครับพุ่น
ไม่อยากเข้า
ครับพี่
เออเหลือเท่านั้นละนั่น
อุ้ยเขา
อืม
ตับนั่น
ลวก
เอา
ไปขอรับถิ่ม
ซาซา slow motion
ซ่า เอาเข้าปากแล้วยำตอนยำน่ะเบี้ยวแล้วอย่าอ้าเด้อ
โอ้
อืมแล้วแต่
ย
บ่อ่าน
ครับผม
มา
บ่แล้วมันติดเดียวบ่เนาะฮะ
จัดไปพี่น้อง
อ่าอืม
จวด อือหื
กินโคกับก้อย
อ
ยำซะก่อนบาดเออใส่หัวจังหน่อย
วะเฮา
อืมอืม
ยอดนะครับ
โอ้เป๊ะเว้ยดาราได้คนนี้
บ่าวเกาหลีนี่ยอมเลยเจอคำนี้เข้าไป
สุดยอด
บอกว่าต้องยอมคอยขอล่าล่าแล้วว่าซั่นพี่น้อง
ใจหัวเขาว่ามันบ่แซ่บไปแล้ว
กินเป๊ปซี่กับก้อยบ่แม่นโฆษณาเป๊ปซี่เด้อครับเด้อ
บ่แล้ว คน คนใส่หนีเนาะใส่คนบ่จักคำสิเว้านะ
มื้อนี้กินเป๊ปซี่กับก้อยครับงดแอลกอฮอล์มื้อนี้
ที่ปากปานเลยเสียงบ่เสีย
ครับผม
มา
แกบ่เสียบไม่กิน
จัดไป
ลุย
เฮาเรียนพวกเขาเบิ่งอยู่ ตัว
บ่
โอ
แม่งไอ้ตั้ว
คักแท้วะ
ยังสิว่าเรื่องกันสิ
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยมื้อนี้
มาซ้ำนี่ก็มี
ครับพี่น้องผมฝากช่องไว้แน่ช่องอีหยังก่ออีสานบ้านข่อยเอง อีสานบ้านข่อยเองฝากได้ฝากแชร์ในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมยังก่อน
ผมมาเยี่ยมให้พี่น้องเบิ่งแน่งามๆพี่น้องหวัดดีจ้าพี่น้องในเด้อคนเบิ่งพี่น้องหลายปิดตาหักอ้อต่อแอแตะพี่น้องผมน้องฟ้าเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อน้องฟ้าเด้อที่มาจูมาได้ให้พี่น้องเบิ่งกันพี่น้องผมละกะ นี่ล่ะพี่น้องเจ้าของซีนกิโลหนึ่งเต็มๆขอบคุณหลายๆครับผม
มาจากเกาหลีคือญี่ปุ่นหมู่แต่ว่ากับอีสานนี่ล่ะเธอ
มาจากญี่ปุ่นครับมาจากญี่ปุ่นเนาะครับเนาะมาจากญี่ปุ่น
ว่ามันมาตาพุ่นก็ดี
โอ้ยมันคือเรือหลายท่านล่ะเห็น
ครับผมพี่น้องครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองพี่น้อง น้องๆมาเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถึงบ่าวเกาหลีถึงน้องตุ้ยน้องบอยน้องฟ้าน้องอ่ำโกมิด หลายพี่น้องผมทีมงานมาต่างๆแต่เป็นเบิร์ดบ้านเอาโลดพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันต้องมันต้องจักตีห้ามันจังคือ พูดไปเบิ่งบรรยากาศนอกทุ่งพุ่นพี่น้องเบิ่งยาม